โอเคแล้วครับก็มาสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเราเรามาชมการ HKUNG TV นะครับ เมื่อกี้ fail อ่ะ อุตส่าห์ตัดไม้มาเยอะเฮ้ยไก่อ๋อไก่อยู่นี่ ไป เออไก่ตัวนี้ชื่อว่าชิกกี้นะครับผมชอบตั้งชื่อมัน แล้วก็ เตียงผมหายไปไหน ไป ตอนนี้ก็ข้ามมันอยู่นะครับ นะครับ มันชอบอยู่ตรงนี้แหละ เออ ไปอาหารชิกกี้ชิกกี้ ไปไหม ไปดูดีกว่า นะครับก็ เดี๋ยว part นี้เราจะจะมา ไปตัดขนแกะกันนะครับ ตัดตอนนี้เลย จะ ผมขอคราฟดาบก่อน เผื่อมีสเกลมายิง นะครับคนของสเกลก็มีเลย โอ้โหซอมบี้อุ้ย สอยหลังสอยหลัง นะครับ คนแกะจ้า ตัดเชี่ย โอเค หนึ่งอันนะครับ เฮ้ย หมู่บ้าน พี ซี ครับท่านผู้ชมหมู่บ้าน พี ซี อุ้ย อย่า ก็ถามนะครับว่า seed นี้ชื่อ seed อะไร seed โดเรมอนครับ โอ้โหโคตรดีอะ โดราเอมอนภาษาอังกฤษนะครับ seed นี้ ซีนี่โคตรดีเลยผมพิมพ์มั่วเอง ใช่เหรอวะ ใช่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  คิดว่าเป็นอะไร ผมลง ไม่ได้ลงหรอก แต่ผมคิดว่าเป็นมอสเฉยๆ เพราะ มันน้องผมมันเล่นเกินไป มาดิ เก้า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  ที่จริงผมอยากมาตอนเช้านะแต่ เตียงนอนไม่มี มี blacksmith ไหมจะไปเก็บของเล่น นะครับก็ เฮ้ blacksmith ไม่มีครับ ผมหวังนะนี่ว่าจะมี blacksmith ที่จริงมันต้องอยู่ข้างๆนี้เนี่ย เก็บดอกไม้ ต้องดูข้างบนถึงเห็นครับ ชัดด้วย ว่ามีไหมโอ้ไม่มีจริงด้วย มีแต่ creeper ว่ายน้ำเล่น เสียงแมงมุมมาจากไหนอ่ะ ไม่มีอาหารกินด้วย นะครับเราก็จะได้ของ เอ็น พี ซี ไปกินก่อน มันเห็นเราแล้ว มันเห็นเราแล้ว นะครับ อุ้ยเกือบดับ ผมขออนุญาตปิดมอนก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวผมจะดับ โอเค เปิดมอนเลย อื้อหือ เกิดซ้อนกันครับ วิบุกครับ มอนเตอร์บุก นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับพาราเจอกันครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะ อย่าลืม subscribe ด้วยนะผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย